สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำนะครับผมท็อปสุดยอดนะครับยังอยู่กับท่านอาจารย์พิมพิสาอภิเมธาวัฒน์ นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแพทย์แผนไทยปัจจุบันนี้ก็เปิดศูนย์แพทย์แผนไทยนะการแพทย์แผนไทยอยู่ที่อำเภอบางเลน ตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่ นนทบุรีนี่เองตรงข้ามกับวัดโบสถ์ดอนพรม ก็เข้ามาในซอย นะฮะวันนี้เนี่ยผมต้องคุยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอาจารย์แม่ นะครับคือถ้าใครมาหาอาจารย์พิมพิสาหรืออาจารย์แม่เนี่ย พอมาปุ๊บเขาจะมาดูมารักษาตัวเรื่องของแพทย์แผนไทยครั้งแรกอันดับแรกอาจารย์ต้องทำอะไรฮะ
ต้องมาตรวจวันเดือนปีเกิดก่อน
ดูดวง
ดูดวงก่อน
ดูวันเดือนปีเกิดก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโหราศาสตร์การแพทย์แผนไทยนี่ฮะอันนี้แผนผังแผนภูมิ เห็นไหมฮะ โหราศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับต้องบอกว่าอันนี้มันจะต่างกับโหราศาสตร์ไทย ถูกไหมฮะอาจารย์
ค่ะ
จะไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเราผูกดวงก็ดูวางลัคนา ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าลัคนานี้สถิตราศีอะไรเป็นต้นแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์การแพทย์แผนไทยอย่างของอาจารย์อ้วนนะฮะหรืออาจารย์แม่อาจารย์พิมพิสาเนี่ย นะ ตำราตรงนี้เนี่ยตกทอดมายังไงแล้วก็มีวิชาตรงนี้มาจากไหนครับอาจารย์บอกท่านผู้ชมสักนิดนึง
อ๋อตำรานี้ตกทอดมาจากตั้งแต่คุณพ่อ ตั้งแต่ คุณปู่
คุณปู่นะ
คุณปู่
ค
ของคุณปู่นี่ได้มาจากขอม
ุณปู่ชื่ออะไรบอกได้ไหมฮะ
ชื่อเพ่ง
ก็คือสมัยก่อนคุณปู่นี่ก็เป็นอาจารย์แผนไทยเหรอ
เป็นแพทย์แผนไทย
ครับ
แล้วก็ชื่อเพ่ง
ฮะ
แล้วก็พอท่านเสียไปก็มาตกเป็นของคุณพ่อชื่อเพ่ง
อ๋อ มาคุณพ่อชื่อเพลง
จ้ะแล้วก็พอแต่ที่ตกทอดมาเนี่ยเป็นภาษาขอม
อ๋อเป็นภาษาขอม
เราอ่านไม่ออกหรอก
ครับ
<laughs> ทีนี้ก่อน
ฮะ
คุณพ่อจะเสีย107 ปีเนี่ย
อือฮึ
พอ105 ปีเนี่ยคุณพ่อก็แปลออกมาเป็นภาษาไทยให้ลูก
อืม
ลูกที่ได้รับ
วิชานี้
วิชานี้มามีลูก5 คนรับอยู่เราคนเดียว
อาจารย์รับอยู่วิชานี้คนเดียว
อีก4 คนก็ไม่เอา
โอ้โห
เขาบอกว่ามันยาก
เดี๋ยวมันยากไหมอาจารย์
ยากเพราะว่าตอนนั้นเป็นภาษาขอมเขาไม่ได้แปลให้
แล้วอาจารย์ตอนเรียนเป็นวิชาเป็นภาษาไทยหรือภาษาขอม
เป็นตอนที่เรียนจริงๆอ่ะคือจำไม่อ่านจำอย่างเดียวแล้วรู้มาตั้งแต่10
โอ้ จำอย่างเดียว อ๋อ
ขวบ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังมาคุณพ่อมาแปลเป็นภาษาไทยให้
ก็เลยทีนี้ง่ายเลย
ทีนี้ก่อนตายไงท่านก็แปลให้
ครับ ผมเองก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแต่ผมยังไม่เก่งนะไม่ต้องมาดูดวงเรื่องแบบนี้กับผมนะต้องมาหาอาจารย์ก็เลยนะครับเรื่องของโหราศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยผมออกตัวก่อนนะ คือในนี้ในตารางเนี้ย มันจะมีบอกหมดเลยท่านผู้ชมฮะพิกัดทั้งมีพิกัดยาด้วย
ใช่
นะฮะพิกัดยาก็มีพิกัดธาตุอะไรพวกนี้นะฮะใครจะป่วยใครจะตายด้วยโรคอะไรเป็นอะไรตายเนี่ยมีรู้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่าเรื่อง12ราศีนะฮะแต่ก่อนจะไป12ราศีเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยค่อยๆไล่ไปนะอาจารย์
อ่า ค่อยๆไล่ไป
เราเอาราศีแม่ธาตุก่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าในตารางเนี้ยผมดูอ่ะมันจะมีตัวเลขนะฮะตัวเลขบางอย่างเนี่ยมันก็จะเหมือนนำโหราศาสตร์ไทยมาประกอบ
มาประกอบกันค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ที่มันมีแบบมีตัวเลขดาวเกษตรก็มีตัวเลขของราชาโชคก็มี
ค่ะ
นะมหาจักรก็มีที่ผมดูนะฮะเพราะผมศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็เลยอ๋อมันมีเลขรวมๆอยู่แต่มันก็มีวิธีดูนะฮะ
จ้ะ อ่า จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ย ในตารางเนี้ยที่อาจารย์ตกทอดมาจากคุณพ่อจากคุณปู่คุณพ่อนะฮะตามสุริยคติที่ดำเนินไปในห้วงจักรราศีแห่งปี อันทำให้ธาตุทั้งสี่ในร่างกายมนุษย์แปรปรวนไปทุกขณะ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียกว่าจากพระคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัย
วินิจฉัย
นะฮะตัวนี้เลย
จ้ะ
ว่าธาตุทั้งสี่เนี่ยอะไรมีกำเริบมีหรือธาตุหย่อนธาตุพิการ
หย่อน พิการจ้ะ
นะฮะ